โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับฮารุหมากรุกอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ผมมี สหายนะครับที่จะมาร่วม ออกไลฟ์ด้วยนะครับ ก็ไลฟ์วันนี้เนี่ยต้อง ขอยกให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยเราใน 4 Player Chess วันนี้นะครับ ก็คือ Kaopan นะครับ ก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ไป Kaopan เดี๋ยว เข้า chess.com เลยก็ได้
อ่า
ก็ Kaopan แนะนำตัวหน่อยก็ได้ครับ
ครับ ผม Kaopan นะ
<laughs> โอเค ก็ตามนั้นนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน 4 Player Chess เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็น จอกันไหม จอมีค้างกันไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คไลฟ์แป๊บนึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรากดเป็นโหมดทีมเนาะ เอาเวลากี่นาทีดี เอาเป็นสักเท่าไหร่ 2+10 แล้ว <laughs> 2+10 แล้วกัน teammate เดี๋ยวผมเชิญเป็น Kaopan ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เรา เชิญไปละ
เนี่ย
ได้รับไหม
ได้ได้ครับ
โอเค เข้ามาแล้วใช่ปะ Kaopan
ใช่ใช่ครับ
โอเค ก็เหมือนเราจะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลย ได้ปะ ได้รับปะ Kaopan เดี๋ยวนะ มันอาจจะยากหน่อย
เรารับตั้งนาน
รับแล้วใช่ปะ
ใช่สองแล้ว
งงมาก เอ pending challenge
เหลือคนเดียว
เกิดอะไรขึ้น นี่ปะ
รอคนอยู่เนี่ย
อ๋อ รอคนใช่ปะ โอเค ก็
มันแค่สามคน เอาได้ออกจากคิวคืออะไร
โอเค ไม่ คนตรงอันแรกอะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวรอคิวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าไม่นานมากนะครับ ตอนนี้อยู่ 3 คนละมี 3 คนเข้ามาในคิวละ ก็ เดี๋ยว ระหว่างรอนะครับ ก็อย่าลืม ติดตามด้วยนะครับ ก็พูดประโยคเดิมๆเนาะ ติดตามไลค์กดไลค์กดแชร์เนาะ โอเค เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เริ่มกันกี่โมงนะครับ เผื่อผมคิดว่าไม่น่าจะนานหรอกนะ โอเคนะครับ ผมเช็คไลฟ์แป๊บนึงนะ ขออนุญาตเช็คไลฟ์นะครับ ได้เริ่มแล้วนะครับ มาละ มาละ เจอกับใครบ้าง เจอกับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ ผมเริ่มก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเดินอะไรดีครับอันนี้มัน ทำไฮไลท์ได้ให้กันได้ด้วยใช่ไหม
มาเดินเนี่ย เราชอบเดินเนี่ยเราชอบเดินแบบขู่โง่เลย
ใช่ใช่
เราชอบเดิน E6
E6
แล้วก็ขู่แบบบิชอปขึ้นนะแบบ C3 คุย C7 แล้วก็ขู่เช็คเมทเขาตั้งแต่เริ่มต้น
จริงดิ
ใช่ใช่
น่าสนใจ อันนี้
C3 ในเดิน C3
C3 ใช่ไหมได้
แต่ว่าขู่เช็คเมทเนี่ยเราขู่เช็คเมท
โอเค ก็
เอา
อันนี้ก็ น่าสนใจนะ เป็นแผนที่น่าสนใจมาก
ไม่คือไอเดียคือนายขู่ sack queen เนี่ย แต่เราต้องการบิชอป เขาก่อนเลย ถ้าเขาไม่เดินถ้าเขาไม่เดินซีแพ้นะเพราะว่าถ้าเขาไม่เดินแบบ
อันนี้
C3 เขาแพ้เพราะว่าเราขู่เรามีคุยอ่ะจริงๆนะ แต่ sack queen เลย
ซักควีนใช่ไหม
ยังไม่ได้รอก่อนเลยเพราะเรา sack queen คือนายเดินอะไรก่อนก็ได้ เราขู่ sack queen นะ
โอเค
อันที่จริงนะไม่มีเช็คอะไรนะ อันที่จริงนะนายก่อน
อ่าฮะ
แพ้ อันนั้นก็เขาคุยกินพร ยังไม่ได้
โอเค
เพราะว่าเขามีเช็คไงเขาไม่มีเช็คเขามีก็ตอน
อ่าฮะ อันนี้ก็จบ
ไม่ผมก็รับถึงแต่
อย่างเร็วนะ ใช่ไหม
ยังไม่จบนะเขามี bishop take ไม่เห็นก็คุย take ก่อนดี
เรียบร้อย สุดยอดมาก โอเค
แต่ก็เป็น E6 คือเมื่อกี้ถ้าเพราะมันมี bishop take ก่อน เราไม่เห็นนะ
โอเค ก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลองอีกสัก กี่เกม อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูว่าจะมีคนมาเล่นกับเราอีกไหม โอเค จะมีไหมเนี่ย จะมีคนมาเล่นกับเราอีกไหม เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวเชิญเข้าปั้นเบรกรอบไปกันเนาะ
ไป
โอเค ไป อ่ะตอนนี้มี3คนอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวรออีกคนที่4แล้วมาดูกันว่า จะเล่นกับใครอีกนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรา ยังไม่เจอคู่แข่งแต่ว่า อาจจะเจอในอีกไม่นานนะครับ มาดูกันว่าเราจะเจอใครเนาะ และจริงๆจริงๆแล้วว่า เราก็ เข้าปั้น
อืม
เอาจริงอะ ไอ้บอร์ด 4 player อะมันมีขายใช่ปะ
จ้ะ
เออมันมีขายเลยนะก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นบอร์ด 4 player ก็ลองไปหาตาม Shopee ได้นะครับแบบผมไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่าแบบไอ้บอร์ด 4 player อ่ะมันกระดานอ่ะมันน่าจะมีขายแต่ว่าอันนี้เผื่อไว้สำหรับคนที่อยากเอาไปเล่นกับเพื่อนแบบ onsite นะครับ อ่ะโอเคตอนนี้เรามาเจอกับคนเดิมๆนะครับแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนคู่แข่งอีกคนหนึ่ง เขาปั้นไฮไลท์แผนเดิมเนาะ โอเคได้
ใช่แต่เดิมแต่ระวังนะว่าแต่ต้องเดินแบบไอเดียคือเดินคนกันพวกเช็ค
ได้ มาดูกันว่าแผนเดิม
คือถ้าเขา ไม่กันนี่แพ้กับแพ้สุด เขาต้องกันนะ
อันนี้เขา
เขาเห็น
เขากันเขาเห็นนะอันนี้ตอนนี้เขา
เนี่ยคนนี้เขาเล่นเป็นอยู่
ระวัง เขาระวังนะอันนี้ แล้วเอาอะไรดีทีนี้
ตอนนี้เราเปลี่ยนพยายามเปลี่ยนไปเล่นฝั่งซ้ายแต่เขาเดินอีกถ้าเขาเดินแบบ ขึ้นมานี่ไม่ดี
อันนี้เราว่า อันนี้ได้ปะ
ไม่เขากันหมดผมกันหมดเลยอันนี้เขาเล่นเป็น
เออเขาน่าจะกันหมดใช่ไหม
ไม่ยาก
นี่เขาเปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา
เนี่ยเล่นเป็น
อันนี้ กันไปหมดแล้ว แล้วเราใช้แผนเดิมไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราต้อง อาจจะขึ้นมาไหม
อันนี้ต้องเปลี่ยนเอาตอนขึ้น
เฮ้ยมัน มัน
ไปกันพวก
เผื่อพิมูไปได้อยู่ได้อยู่อ่ะอันนี้ เอาไงดี
อันนี้ต้องเดี๋ยวเราตัวคุณ
เดี๋ยวหลบตัวเนาะขึ้นมาไป บิชอป
พยายามใช้พวกเรือกับบิชอปว่ามาไม่ดีมาไม่กัน
เออมัน
ก็ตำแหน่งมันเปิดให้บิชอปมันดีกว่ามาเยอะ
เพราะว่าแบบ ตำแหน่งตรงนี้มัน
เปิด
เฮ้ย
เปิดมาก
แปลกมากตอนนี้ พีมูฟพีมูฟแล้วหยุดเลิกพีมูฟไม่ได้ไม่รู้ทำไม
ก็ต้องกดค้าง
งงมาก ค้างเหรอไม่ค้างแล้วโอเค
ไม่ต้องกดอีกครั้งหนึ่ง
กดอีกครั้งหนึ่ง อ๋อโอเค เออโอเคก็ นี่ รอ รอเข้าปั้นเดือนใช่ไหมอ่ะเข้าปั้นเดือนละ เดี๋ยว
เขาการบ้าน
ก็ขึ้นขึ้นตัวธรรมดาเนาะ
เขาจะเข้าที่คุยได้
นี่จริงจริงๆสีฟ้านี่ก็น่าสนใจที่จะลอง <laughs> เขาเปิดเบี้ยมาแล้ว
แรงไม่ใช่ ต่อ
แลกบิชอปใช่ไหม
ใช่ออกมา ในการบ้านเขาเรียน
อ่า
ไม่ขอชาร์จตัว
เอาจริง เอาจริงก็คิดว่า ยังไงอ่ะมัน
อาจจะไม่ดีนะ
เกมนี้น่าจะนานไหมน่าจะนานแล้วเขาเล่นเป็นกันหมด
อาจจะเริ่มเสียเปรียบแล้ว เราเล่นไม่ค่อยเป็น
อ่า แล้ววันนี้จริงๆจริงๆก็ ดันพรใช่ไหม
ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีตัวเขาเป็น
เขาเดินมาเข้ามา เออ ไอ้นายว่าเขาจะเอาช็อปไปนี่ปะ
มันก็ออกก็ขึ้นดี
ก็ขึ้นมาใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเรา
ตอนนี้มี C3 แล้วก็มีมา
โอเคนะงั้น เอาไงดีเอาเข้าป้อมก่อนก็ได้เข้าป้อมก่อนก็ได้ เขาบิชอปเข้ามาจริงด้วยอืมน่าสนใจ แต่ยังทำอะไรไม่ได้เนาะอันนี้ แล้วเขา
เอาแล้วนายครั้งนี้นายเอาตัวขึ้น
ต้องเอาตัวขึ้นแล้วเนาะ ก็
มันไม่มีอะไรเขาไม่ได้ทิ้งมือตีตัว
อ่าฮะโอเค
เขาถอยกลับแล้ว
แล้วเขาถอยกลับไปละ <laughs> เรียกว่า
เขาอยากมาเข้า
เออน่าจะถอยกลับไปไม่รู้ทำอะไร เอาจะเอามาเข้าใช่ไหมเฮ้ยเราว่าจริงๆอันนี้ ขึ้นมาไปก่อนก็ได้ปะ เอ้ยไม่ใช่ตาเราใช่ไหม อ่า อืม น่าสนใจน่าสนใจ
เอาขึ้นแล้ว โอ้เขาจะตีตัวเราสองตัวต้องเห็นภาพนี้
แล้วเขาเดินอะไรไปเมื่อกี้ เอ้ยเอาไปช็อปไหม
นายช่วยขู่นายช่วยขู่ตัวเขาสักตัวนึงนะ
ขู่ตัวใช่ไหมขู่
เพราะว่าไม่เขามีในนี้เราแหก
ยังไงดี
หาวิธีขู่สักตัวนึงเลย
อืม
คุยขึ้นก็ไม่ยากเอาคุยมาใช่ไหม เราจะได้มีเนี่ยจะได้มีตัวตาย ขู่ทีเดียวส่ง
น่าสนใจมาก ลองดูลองดู
เพราะว่าไม่นั้นเขามีไม้เราแหก
เออ เออแล้วจริงด้วยนะประเด็น
นี่เรา
ก็ต้องเอาม้าหรือควีนโอ้ควีนน่าจะควีนปะ
คุย
เออ
อันนี้นะแต่ได้ตายเนี่ยขู่สวนได้
น่าจะเนาะ
มันจะได้มีเวลาถอยเลย
แล้วก็เอาควีนมาจับเรือเขาใช่ไหม
ใช่
อ่า
สวนหน่อย
เฮ้ยเขาแรกเลย อืม เขาแรกฮะ เขากินนะ เฮ้ยอย่างนี้ถ้ากิน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาปั้นกินพูดผิดเบอร์ละเออกินเข้ามาใช่ไหม
เอากินสวน เขาจะได้เพราะว่าอันนี้ขาเขาจะแห้งหลายตัวนะเรา
เออ อันนี้กินเรืออะไรปะ
กินเลย
ก็ต้องกินอะนะ เขากินเราไปตัวหนึ่ง
เนี่ยขู่เนี่ย บ้านเขาแห้งมาก
เออ อ่า
แล้วมันมีสวนระเบิดบ้านของบ้านเขา
นั่นสิเนาะอันนี้ก็
แต่บ้านเราแพ้
น่าจะได้เปรียบ
แต่บ้านเราก็วีเหมือนกัน
อืมอืม
กินตันได้
แล้วกินกินเลยใช่ปะ
เออคราวนี้มีไอเดียซักคุยใส่มา
เอ้ยน่าสนใจนะเดี๋ยวขอดูก่อน เราเดินอันนี้ได้ปะ
อ๋อไม่เช็คไม่เช็ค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 ดีกว่าเออเช็คดีกว่า
เช็คเช็คได้ปะเช็ค เอาสองตาหรือว่าตาเดียว
เราได้คุย แต่สองตาเลย
อ่า เออเช็คไปเลยก็ได้ เอ้ยเรา
โอเค
ว่าอันนี้
เขาได้คุยแล้วเป็น
เรา น่าสนใจอะไรอย่างงี้ เออเขาจะได้ควีนใช่ไหม
แต่ช่างมันเถอะคุยเขาทำไม่ได้ถ้าบ้านเขาแข็ง
อ่า เอ้ยเดี๋ยวมันโปรโมทตาไหนนะเราลืม
ไม่หมดไม่หมดแถวแถวจำไม่ได้แถว
อ่า อันนี้ เดินควีนเข้ามา
เขาเริ่มระวัง
มีแผนอะไรเขามีแผนอะไรหรือเปล่าเดิน
ชอบกินเช็ค
เขามีแผนอะไรหรือเปล่าเออต้องเช็คก่อนใช่ไหม
ที่ บ้านเขาเริ่มแตก กินเพิ่ม
เขา โอ้โหหนักเลยหนักอันนี้หนักละอันนี้หนักละ
บ้านเขาตั้งแต่
อันนี้คือหนักละ
คนหนึ่งใกล้น้องอะแล้วเรามีไอเดียนี่อีกนะครับ
เออ
ที่ของเรา
อ่าฮะ
ตอนนี้เพื่อนเขาทำไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้แล้วตัวไกลขึ้น ไกลกันตัวเขา
อ่า อันนี้ก็น่าจะจบแล้วป่ะน่าจะใกล้จบแล้วอันนี้กินม้าเลยป่ะ กินม้าเลยเนาะโอเคเฮ้ยแล้วก็เมดแล้วเลย
กินเลย เออ
สุดยอดมาก
ไม่กินตัวนี้
เออ
ไม่โดนเลย กินไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวกินไม่ได้
กินกินไม่ได้
โดน มันโดนอะไร
เฮ้ย
โดนแพ้
<laughs> ก็งง เอ้ยคืออะไรทำไมกินไม่ได้
อ๋อสีเขียวยอมแพ้เขียว
อ๋อยอมแพ้
ยอมแพ้
ยอมแพ้อ๋อเขายอมแพ้เนาะโอเค ไปต่อไป ก็ต่อเลยก็ได้เนาะ โอเค
ไม่น่าอย่างสีเขียวโดนตีหนัก
หนักเกิน
สีฟ้าทำไม่ได้เลยสีฟ้าโดนตี
เออมันเหมือนแบบ
ฟ้ายืนดู
เรียนดูจริงๆอะแต่ว่าจริงๆสีเขียวมันก็แบบ คือเหมือนตอนแรกดีนะเหมือนตอนแรกแบบกันตัวนะแต่ สุดท้ายก็แบบ ก็
รอเนี่ยเราน่าจะใกล้หมด
เออก็ไม่รอดอยู่ดี โอเคนะ
ต้องกินเลย เดี๋ยวฟ้าเพื่อนโดนตีก็ตีสวน
อ่า
ใช่ตี
แต่เราว่าไอเดียเข้าปั้นดีมากนะ
มันก็ต้องหาวิธีนะเราแพ้
เออ
แล้วเขารีบกินไงสีฟ้าสีเขียวรีบกินแล้วคราวนี้เขาตัวเขาเข้าไปเริ่มหลับแล้วตัว
อ่า
เร็วเยอะ
น่าจะ นี่มีใครเข้ามาเล่นอยู่ไหม
ไม่ได้นาน
เหมือนไม่ยังไม่มีคนเล่นไม่รู้ทำไม โอเค รอนานเหมือนกัน ก็เดี๋ยวดูว่าจะมีคนมาเล่นอยู่ไหม แต่คิดว่าไม่ น่าจะรอนานเท่าไหร่เพราะว่า คนก็น่าจะเยอะอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่รู้อะ อันนี้ยังไง อืม ก็เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็ น่าจะใช้เวลา อีก นี่คือ Kaopan วางแผนอะไรอยู่
ว่า
วารูปโอเค
ไม่มีเลย
โอ้โหเต็มเต็ม เต็มกระดานแล้ว
ปวดนะ
อันนี้โหดมากอันนี้โหดมาก <laughs> อันนี้เต็มเต็มกระดานนะ โอ้โห อ้าวหายไปละอ่ะก็ อ่ะมาละ เกมได้เริ่มต้นขึ้นละ เฮ้ยไม่เจอคนเดิมนะไม่เจอคนเดิม ไม่เจอคนเดิมเอาแผนเดิมใช่ไหม
ตามเขาเดิน E4
ได้
อันนี้
อ่ะ
วีคมากตรงนั้นช่องนั้นวีคมาก
เออ เอาไงดีทีนี้ เอาแผนเดิมไหม
เดิน E6 เลย
เอาอันนี้เหรออันนี้โอเค
ช้า โอ้ย
อ่า
ก็เดินแบบ C6
C6อันนี้ก็เอาเหมือนเดิมก็ได้
ที่ช้า
เอาเหมือนเดิมก็ได้
เนี่ยคราวนี้เขาเดินไม่เป็นเดิน E4
เออ
ตอนแรกเขาไม่
เอ้ยเขากันเขากันเขากัน
เขากันไว้ แต่นี่ก็ยังวีคนะ
เขากันอ่ะเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างอ่ะเอาบ้าง
เนี่ยอันนี้เรากันเนี่ยเอาไม่
เออเอาบ้าง
วิ่ง เสียพอดี ถ้าเขาไม่เห็นแพ้
เออนี่เขากันได้พอดี
แต่เขาเดิน E4 ไง
อ่า เฮ้ยก็ไม่แน่ปะก็เดี๋ยวเอาบิชอปขึ้นมาอะไรสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยว
ใช่ เพราะว่าเขาเดิน E4
เอาบิชอปขึ้นมาตรงนี้ด้วยอะไรก็ได้นะ
ใช่ใช่ก็เขาเดินแบบนี้เขาต้องเดิน E6 มันนั้นมันวีคมากช่อง
เออ
มันเริ่ม
เออมัน weak ว่ะเอ้ยอันนี้เกิดอะไรขึ้น
อันนี้หลอน
อันนี้มัน
อันนี้ไม่มีเลย
เออ อันนี้คือหลอนแล้วนี่
เขาไม่ได้ขู่เลยซ้ำ
อันนี้หลอนละ อืม
อันนี้เราก็ไป target ตัวสีฟ้า
อาจจะต้อง นี่ไหมบิชอปขึ้นมา
กันเนี่ยกัน queen
กัน queen ก่อน
นี่แล้วก็ไป target สีนั้น
อ่า
ย้ำ
เอ๊ะเมื่อกี้นี่ยังไง <laughs> เราไม่เข้าใจ เอ้ยอะไร
วันไหนลืม เออลืม
เออ เอ้ยอันนี้ไม่อยู่ในแผน
ไม่ได้อยู่เลย
อันนี้ไม่อยู่ในแผน อันนี้ไม่อยู่ในแผน โอเค เฮ้ยอันนี้ลืม อาจจะต้องเฮ้ยแต่เราได้ queen ไปแล้วนี่ไม่น่าเป็นไรปะ
ใช่แต่เราเก็บ queen มาวี
อืม
ต้อง มาใช้ มี queen ใช้
โอเค อืม เอา queen ออกมาใช้เลยใช่ไหม
พี่ชอบนะ
เออเอา queen ออกมาใช่ปะ
ต้องเรียกมาใช้เพราะนั้นไม่ได้ queen ต้องใช้
เอ้ยผิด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 เดี๋ยวนะ เออ เอ้ยโดนเช็ค เออต้องปิดก่อน
เขาลงวีนะ
อืม คือก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเราเราก็ไม่รู้จะทำอะไรกับเขาเหมือนกัน อันนี้คือ
แต่มันเป็น target king
เออ แต่คือสีฟ้าไม่มี queen เอ้ยอันนี้ต้องการอะไร อ๋อ จะมีแผนอ๋อจะเช็คเรา จะเช็คเราใช่ไหม เขาจะเช็คเราแล้วก็กิน queen เรา อืม อืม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 
พอแค่นั้นเราต้องสวน
ส่วนไหมเช็คเช็คอันนี้ได้ปะอันนี้ไม่รู้นะ เอ้ยไม่ได้ดิโทษโทษโทษ
ต้องส่งสีฟ้า
เอออันนี้ได้ปะอันนี้ได้ปะ
อันนี้ปะ
อันนี้เหรอ เฮ้ย
ก็น่าจะได้บิชอปไหม
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราคุยด้วย
เออเอออ่ะ
เนี่ยกินอะไรกินได้แล้วก็กิน
เอ้ยอันนี้ดีมากคิดว่าดีมาก
แล้วเราก็มีเดี๋ยวคุยตรงกลาง
อ่ะฮะ อืม
บิชอปเราติดอยู่แต่ไม่เป็นไรเราสร้างเป็นบ้าน
เนาะ
คุยกับเรือ พยายามเอาเรือมาใช้
นี่เขามาเข้ามา
ไม่ใช่มันเมด
เออไม่ใช่ mate เหรอ เอ้ยยังไม่ mate ดิเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก็ mate ยัง
ยังไม่ใช่มันล็อก
เออว่ะ เอ้ยอันนี้ ลองเช็คเอ้ยเดี๋ยวตาเรานี่
เช็คไหม
ตาเรา
แล้วถ้าเราเดินเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เดิน เดินมานี่ปะ
ได้ไหม
ถ้าเดินไปนั่นไม่ใช่แบบว่าเขาไปชอบกินปะ
เออก็ได้
เออเดินมานี่
อันนี้ล็อก
เออเขากันยังไงเออเขาจะกันยังไง
ตานี้
เอ้ยน่าสนใจ
เราก็มีนี่
เออมันก็ได้อยู่ปะ เอ้ยอันนี้คือแบบ
เอ้ยเขากันยังไงเดี๋ยวมันไม่ใช่ตาขาวมันตาเขียว
เอออันนี้ก็ mate เลยปะ เรียบร้อย <laughs> อันนี้ mate แบบ mate อย่างไว เออก็ไม่ไวก็ไม่ไวขนาดนั้นแต่ว่า ก็ mate แล้วอะ
combo queen
เออ combo queen เอาอีกสักเกมแล้วกันเนาะเข้าป่ะเนาะ โอเค ตอนนี้มี3คนละอะ โอเค เล่นเป็นสีแดงอีกแล้วแล้วก็เข้าป้าเล่นเป็นสีเหลือง
ไอเดีย
ไอเดียเดิมนะเออไอเดียเดิมเลยอะ นี่มันไอเดียเดิมเลย
คนที่เล่นเป็นอย่างก็จะเขาก็จะดึง
เออ
อันนี้เปิดมาวีนะ
อ๋อมี เพื่อนๆท่านหนึ่งเออพี่ท่านหนึ่งนะครับบอกว่า หาเล่นได้ที่ไหน4คนนะครับก็ หาเล่นได้ที่ chess.com เข้าไปตรง variant นะครับแล้วก็ เข้าไปตรง four player and variant ตรง play อะครับก็ลองเข้าไปดูก็ได้ครับ
โอ้
โอเคอันนี้เขา
เดี๋ยว นี่ได้ไหม
เดี๋ยวนะ อ๋อ อ่าเออมันจะได้ปะมันจะได้
เขาไม่มีเช็ค
มันจะได้
ปกติเขาจะมีเช็คนะแต่นี่เขาเดิน D4
เออเหมือนจะได้ปะ เอ้ย แต่ถ้าเกมนี้จบก็เดี๋ยวพอเนาะ อ่ะน่าจะพักละ เออ GG ละ โอเค ชนะละก็เป็นไงบ้าง สุดยอด สุดยอดมาก
เนี่ยเขาเดินเนี่ยถ้าเขาเดินนี่มันจะมีสวนใช่ไหม
อ่า
นี่ไม่มีเขาเดินมาเนี่ย
เออ เฮ้ยอันนี้ perfect มากเกมนี้ก็ประมาณนี้กันเนาะเนาะ Kaopan เนาะ เดี๋ยว
เขาเดินเนี่ยเขาเดินให้เดิน เพราะมันขู่ได้
อ่า ก็จริง ประมาณนี้ไหม โอเคก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็ Kaopan ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่